ธรรมสวัสดีของท่านหลวงปู่ติช นัท ฮันห์ กับมิติใหม่ของพุทธศาสนา ที่ท่านได้สอนไว้หลายหลายเรื่องด้วยกัน ที่เราสามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันในปัจจุบันขณะ จากพระไพศาลวิสาโล เรามารับฟังเลยครับ หลวงปู่ติช นัท ฮันห์ เป็นภิกษุอีกรูปหนึ่ง ที่นิตยสารไทม์ได้ยกย่องท่านให้เป็นผู้มีผลงานอันโดดเด่น และสร้างแรงบันดาลใจให้แก่คนทั้งโลก คำสอนของหลวงปู่ติช นัท ฮันห์ นำความสงบเย็น และได้หว่านความรักลงไปในจิตใจของผู้คนนับนับล้าน แต่น้อยคนจะตระหนักว่าความสงบเย็นและความรักที่ออกมาจากหัวใจของหลวงปู่นั้น มิได้ก่อเกิดจากการนั่งภาวนาในป่าอันสงบสงัดเท่านั้น แต่หากยังกลั่นออกมาจากความทุกข์ยากสาหัสท่ามกลางเพลิงสงครามอันยาวนาน นั่นคือสงครามเวียดนามใต้ที่ได้สังหารญาติมิตรและเพื่อนร่วมชาติของท่านเป็นจำนวนมากมาย แต่กลับทำให้หลวงปู่มั่นคงยิ่งในเมตตากรุณา แม้กระทั่งกับผู้ปลิดชีวิตบุคคลที่ท่านรักก็ตาม ท่ามกลางการตอบโต้ด้วยความอาฆาตพยาบาท หลวงปู่เรียกร้องการให้อภัย ขณะเดียวกันหลวงปู่ก็อุทิศตนเพื่อนำสันติภาพกลับคืนมา หลวงปู่เคยกล่าวถึงประเทศเวียดนามของท่านว่าเปรียบเสมือนดอกบัวกลางทะเลเพลิง ชีวิตของหลวงปู่จะว่าไปแล้ว ไม่ได้ผิดไปจากอุปมาดังกล่าวเลย ถ้าหากจีนไม่รุกรานทิเบต โลกก็คงไม่รู้จักองค์ทะไลลามะ ในทำนองเดียวกัน หากรัฐบาลเวียดนามใต้ไม่ปิดประตูผลักไสให้หลวงปู่กลายเป็นผู้ลี้ภัย โลกก็คงไม่มีโอกาสดื่มด่ำสัมผัสธรรมะของหลวงปู่ติช นัท ฮันห์อย่างแพร่หลายเช่นทุกวันนี้ เมื่อหลวงปู่ไม่อาจเข้าประเทศเวียดนามได้ หลังจากการไปรณรงค์เรียกร้องสันติภาพที่สหรัฐอเมริกา อเมริกาและยุโรปจึงเปรียบเสมือนบ้านของท่านตลอดกว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมา หนังสือและคำสอนที่สำคัญของหลวงปู่ส่วนใหญ่เกิดขึ้นในช่วงนี้ ยิ่งหลวงปู่มาตั้งสำนักที่หมู่บ้านพลัมประเทศฝรั่งเศส สังฆะของท่านก็ยังรากลึกและเติบใหญ่จนกลายเป็นพลังที่สำคัญในศาสนธรรมและสันติภาพ และขณะเดียวกันก็ได้สร้างมิติใหม่ให้แก่พระพุทธศาสนาทั้งในระดับโลกและสำหรับเวียดนามเอง หลวงปู่ติช นัท ฮันห์เป็นหนึ่งในบุคคลผู้ริเริ่มนำพุทธศาสนาออกมาสัมพันธ์กับโลกสมัยใหม่อย่างมีพลัง ในยามที่บ้านเมืองเกิดศึกสงคราม หลวงปู่เห็นว่าจุดยืนของพุทธศาสนามิได้อยู่ที่การสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่จับอาวุธมาห้ำหั่นกัน หากอยู่ที่การเสนอทางออกอย่างสันติ โดยมีความเมตตาต่อทั้งสองฝ่าย แม้นั่นจะหมายถึงการถูกเข้าใจผิดจากทุกฝ่ายก็ตาม และในขณะที่ผู้คนกำลังเดือดร้อนจากภัยสงครามและความยากจน ชาวพุทธไม่ควรเอาแต่นั่งภาวนาหรือแผ่เมตตาอยู่ในมุ้ง หากควรออกไปช่วยเหลือคนเหล่านั้น โดยพร้อมร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเขา แต่สิ่งที่ต้องทำก็คือ ควบคู่กับการปฏิบัติการทางสังคม โดยการเจริญสมาธิภาวนา เพื่อให้จิตบังเกิดความสงบ มีสติ เปี่ยมด้วยความกรุณา และมีปัญญากระจ่างแจ้ง ทั้งนี้เพื่อให้เกิดทั้งประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวม และประโยชน์ตนอย่างแท้จริง นอกจากการนำพุทธศาสนามาสัมพันธ์กับสังคมแล้ว หลวงปู่ติช นัท ฮันห์ยังเห็นว่าพุทธศาสนามิอาจแยกออกจากชีวิตได้ การปฏิบัติธรรมมิได้หมายถึงการปลีกตัวออกจากกิจวัตรประจำวัน แต่หากควรผสมผสานให้กลมกลืนกับทุกอิริยาบถ ไม่ว่าการกิน การดื่ม การทำงาน ล้วนเป็นโอกาสแห่งการเจริญสมาธิภาวนาทั้งสิ้น พุทธศาสนาที่สัมพันธ์กับชีวิตและสังคมอย่างแนบแน่นดังกล่าว หลวงปู่ติช นัท ฮันห์เรียกว่า Engaged Buddhism หรือพุทธศาสนาในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นแนวคิดที่ได้รับการยอมรับอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน เสน่ห์คำสอนของหลวงปู่ติช นัท ฮันห์ อยู่ที่การประยุกต์ธรรมะให้ สมสมัย โดยอิงอาศัยหลักไตรสิกขา กล่าวคือ ศีล สมาธิ ปัญญา แทนที่ศีลจะจำกัดอยู่แค่ศีลห้า ในขอบเขตแคบๆ อย่างที่เรานั้นคุ้นเคยกันมา หลวงปู่ได้ขยายศีลห้า ให้มีความหมายกว้างขึ้น เพื่อให้เหมาะสมกับสังคมสมัยใหม่ ที่มีความซับซ้อนแยบยล เช่น ศีลข้อที่หนึ่ง ได้แก่ ปาณาติปาตา หลวงปู่ได้ขยายความหมายถึง การปกป้องชีวิต ให้ตระหนักรู้ถึงความทุกข์ของความรุนแรง และ การทำลายชีวิต ศีลข้อที่สอง อันได้แก่ อทินนาทานา ท่านได้ขยายความว่า หมายถึง ความสุขอันแท้จริง ให้ตระหนักรู้ถึงความทุกข์เกิดจากการหาผลประโยชน์ส่วนตัว การลักขโมย ศีลข้อที่สาม อันได้แก่ กาเมสุมิจฉาจารา หลวงปู่ได้ขยายความว่า หมายถึง ความรักที่แท้จริง ให้ตระหนักรู้ถึงความทุกข์อันเกิดจากการประพฤติผิดในกาม ต้องให้มีความรับผิดชอบ ให้มีความปกป้องในความปลอดภัย ศีลข้อที่สี่อันได้แก่ มุสาวาทา หลวงปู่ก็ได้ขยายความว่าหมายถึง การใช้วาจาแห่งรัก และการฟังอย่างลึกซึ้ง ให้ตระหนักรู้ถึงความทุกข์ที่เกิดจาก การใช้ถ้อยคำที่ขาดความยั้งคิด และ ศีลข้อที่ห้าอันได้แก่ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา หลวงปู่ได้ขยายความว่าหมายถึง การบำรุงหล่อเลี้ยงและเยียวยา ให้ตระหนักรู้ถึงความทุกข์อันเกิดจากการบริโภคที่ขาดสติ ซึ่งให้ความหมายที่กว้างขึ้น และเหมาะสมกับสังคมสมัยใหม่ ในปัจจุบันนั่นเอง สำหรับในด้านสมาธิ หลวงปู่เห็นว่า หัวใจสำคัญของสมาธิภาวนา ก็คือการเจริญสติ เพราะสติ นำไปสู่ความตื่นรู้ และความตื่นรู้นั้นมิได้จำกัด อยู่แค่การรู้กายและใจของตนเท่านั้น หากยังรู้ความเป็นไปของสิ่งรอบตัว รวมทั้งรู้ถึงความทุกข์ยากของผู้คนด้วย แต่ขณะเดียวกัน จะต้องไม่ปล่อยให้ความทุกข์ของผู้อื่นท่วมท้นจิต จนตนเองกลายเป็นผู้ทุกข์ไปด้วยอีกคน เราจะต้องรักษาจิตใจให้ผ่องใสอยู่เสมอ โดยมีสติเข้าไปรับรู้ ถึงความโศกเศร้า ความโกรธ ความเกลียด และแปรเปลี่ยนให้เป็นความสงบ ความกรุณา และความรัก การตื่นอยู่เสมอด้วยสตินั้นเป็นปาฏิหาริย์ในตัวเอง หลวงปู่ติช นัทฮัน ยังเป็นผู้ฉลาด ในการนำพาให้เราเห็นโลกด้วยปัญญา กล่าวคือ ไปพ้นจากความหลงแห่งทวิภาวะ ที่มองสิ่งต่างๆแยกออกเป็นขั้วๆ หลวงปู่ชี้ให้เห็นว่า สิ่งที่มองเห็นเป็นขั้วนั้นแท้จริงเป็นอีกด้านของเหรียญเดียวกัน ไม่ว่า ได้กับเสีย มากับไป เกิดกับตาย เรากับผู้อื่น ขยะกับดอกไม้ เหยื่อกับอาชญากร ทั้งหมดนี้ไม่ได้แยกจากกัน ดังเช่น คนที่เป็นอาชญากรนั้น ก็เคยเป็นเหยื่อมาก่อน เช่นเดียวกับขยะ ซึ่งในอดีตก็เคยเป็นดอกไม้ และในอนาคตขยะก็จะกลายเป็นดอกไม้อีก ในโลกแห่งความเป็นจริง ทุกอย่างล้วนสัมพันธ์กัน และเป็นเหตุปัจจัยให้แก่กันและกัน ดังที่หลวงปู่ท่านเรียกว่าเป็นดังกันและกัน หรือ interbeing เมฆกับกระดาษก็เช่นเดียวกัน เกี่ยวข้องกันอย่างแยกไม่ออก ไม่มีเมฆ ไม่มีฝน ก็ไม่มีต้นไม้ และไม่มีกระดาษ ด้วยเหตุนี้ หลวงปู่จึงย้ำให้เรามองกระดาษจนเห็นก้อนเมฆ ดวงอาทิตย์ และคนตัดต้นไม้ กล่าวอีกนัยหนึ่ง กระดาษนั้น ไม่มีตัวตนของมันเอง หาก มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่ไม่ใช่กระดาษ เช่นเดียวกับร่างกายของคนเรา ล้วนเกิดจากธาตุหรือสารต่างๆ ที่ไม่ใช่ตัวเรา เช่นคาร์บอน แคลเซียม เหล็ก ด้วยคำสอนง่ายๆที่ฝึกให้เรา มองเห็นสิ่งต่างๆอย่างเพ่งพินิจ หลวงปู่ได้พาเราเข้าใจความจริงอันลึกซึ้งอันได้แก่อนัตตา นั่นก็คือ ความไม่มีตัวตนนั่นเอง คุณูปการสำคัญอีกประการหนึ่ง ของหลวงปู่ติช นัท ฮันห์ ที่ควรกล่าวย้ำในที่นี้ก็คือ การตั้งสังฆะที่สมสมัย ท่านตระหนักดีว่า พุทธศาสนาจะดำรงอยู่ได้ จำต้องมีสังฆะที่เข้มแข็ง แต่แทนที่สังฆะ จะหมายถึงผู้บวชที่ถือเพศพรหมจรรย์เท่านั้น หลวงปู่ได้ขยายสังฆะ ให้คลุมไปถึงอุบาสกและอุบาสิกา ขณะเดียวกัน ในฝ่ายผู้บวช ก็ไม่ได้มีแต่ภิกษุเท่านั้น หากยังมีภิกษุณีด้วย โดยมีสิกขาบท ที่ปรับปรุงให้เหมาะสม กับสังคมสมัยใหม่อย่างน่าสนใจ โดยเฉพาะ การทวนกระแสบริโภคนิยม ซึ่งกำลังเป็นตัวกัดกร่อน บั่นทอนชีวิตจิตใจของนักบวช และผู้ใฝ่ธรรมทั่วโลก ขณะเดียวกันหลวงปู่ ท่านได้ยังคิดค้นพิธีกรรมใหม่ๆ ที่สื่อธรรมะอย่างประทับใจ ควบคู่ไปกับการสร้างสามัคคีธรรมในหมู่สังฆะ เพื่อเป็นชุมชน กัลยาณมิตรอย่างแท้จริง สาระดีๆสไตล์ครูธี ก็ต้องขอขอบคุณเรื่องราวดีๆนะครับ หลวงปู่ติช นัท ฮันห์ กับมิติใหม่ของพุทธศาสนา โดยพระไพศาลวิสาโลจาก วิสาโล ดอท โอ อาร์ จี ที่ขออนุญาตนำมาถ่ายทอดอีกช่องทางหนึ่ง เพื่อให้ผู้ฟัง สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันปัจจุบันขณะ ไม่ว่าจะเป็นด้านสมาธิ ที่เกี่ยวข้องกับการเจริญสติ เพราะสตินำไปสู่ความตื่นรู้ รู้ทั้งตนเอง และรู้ทั้งผู้อื่น จนกลายเป็นความเมตตา ความกรุณา ความรัก ซึ่งเราจะต้องรักษาจิตใจของเราให้ผ่องใสอยู่เสมอ นั่นก็คือให้เราตื่นอยู่เสมอด้วยสติเป็นปาฏิหาริย์ในตัวของเราเอง ขอขอบคุณผู้ฟังมากๆครับ สวัสดีครับ